ทำไมไม่ไปทำงาน
นี่มันเวลาพักเที่ยงนี่ครับคุณบุตร
แล้วยังไง พวกนายยังทำงานไม่เสร็จ ก็ไม่ควรได้พักกินข้าว
แต่
ไม่มีแต่ เพราะนี่เป็นคำสั่งของคุณแนน รีบกลับไปทำงานได้แล้ว
แต่ถ้าทำไม่เสร็จต้องทำทั้งวันเลยนะครับ
นายมีปัญหาเหรอ ถ้ามีปัญหา ก็ไปลองคุยกับคุณแนนดูสิ
ไม่มีครับ
ดี งั้นก็ไปทำงานได้แล้ว
ฉันว่ามันเกินไปแล้วนะ เงินเดือนแค่หกพันนะทำงานหนักขนาดนี้ก็ต้องเพิ่มเงินเดือนให้กันบ้างสิ
เอาน่าเจ เราเป็นแค่คนงานไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรหรอกเมียแกก็ใกล้คลอดแล้วนี่ไหนจะค่าคลอดค่านมลูกอีกทนเอาหน่อยนะเพื่อนวุฒิการศึกษาเรามันน้อยทำอะไรไม่ได้หรอก
แล้วแม่นายเป็นไงบ้างอะอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงเราไปทำงานเถอะเดี๋ยวจะโดนด่าเอา
พวกคุณคะ ได้ไปทานข้าวเหรอคะ
พวกเรายังกินไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็คุณนายเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าถ้างานไม่เสร็จก็ห้ามกินข้าวคุณแนนครับพวกเราเต็มใจนะครับที่จะทำงานอย่างเต็มที่แต่เงินเดือนแค่หกพันมันไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยครับคุณแนนช่วยเพิ่มเงินเดือนให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
หกพันงั้นเหรอคะ
ใช่ครับแต่ถ้าคุณแนนไม่อยากเพิ่มเงินเดือนช่วยเพิ่มงบค่าข้าวหน่อยได้ไหมครับผมกับเติ้ลไม่ได้กินข้าวกับน้ำปลามาเป็นเดือนแล้วครับ
เจ แกพูดอะไรออกไป เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
เอานะ
คุณบุตรคะ เข้ามาหาฉันที่ไซต์งานด้วยค่ะ
คุณนายเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมคนงานถึงได้เงินเดือนแค่หกพัน ฉันให้คนละหนึ่งหมื่นบาทไม่ใช่หรอคะ
คือ ฉันเป็นคนหักเงินคนงานไปเองค่ะ ฉันเอาไปจ่ายงบค่าข้าวเพิ่ม เพราะว่าช่วงนี้ของราคาแพงขึ้นค่ะ
ถ้างบไม่พอ คุณก็ขอเบิกเพิ่มได้นี่คะ แล้วคุณหักเงินพวกเขาตั้งสี่พัน แต่สิ่งที่ได้คือข้าวราดน้ำปลางั้นเหรอคะ
แต่เงินนั่นมันควรเป็นของฉันนะคะ
คุณว่าอะไรนะคะ
มันก็จริงนี่คะ พวกนี้ก็แค่คนงานธรรมดา การศึกษาก็ต่ำ วันๆใช้แต่แรงงาน แทบไม่ได้ใช้สมองเลยนะคะ
คุณบุตร คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอคะ คุณรู้ไหมคะ ว่าพวกเขาต้องทำงานหนักแค่ไหน กว่าจะได้เงินมา พวกเขาก็มีครอบครัว มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลนะคะ
แต่เงินหนึ่งหมื่นมันเยอะเกินไปสำหรับพวกนี้นะคะ และฉันคิดว่าฉันทำงานหนักกว่าพวกเขา
ทำงานหนักกว่างั้นเหรอคะ ถ้าฉันให้คุณไปตากแดดตากลม ขนอิฐขนปูนแบบพวกเขา คุณจะทำไหม
ไม่ทำค่ะ ฉันเรียนจบมาตั้งสูง ทำไมฉันต้องไปทำแบบนั้นด้วย
เรียนจบสูง แต่ก็คิดได้แค่นี้ คุณเป็นถึงหัวหน้า ทำงานในห้องแอร์ เงินเดือนก็เยอะกว่าพวกเขา ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
นี่พวกแกไม่พอใจฉัน ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฟ้องคุณแนนงั้นเหรอ
พวกเราเปล่านะครับ พวกเราก็แค่ลองขอเงินเดือนเพิ่ม
คุณบุตร ไม่ต้องไปโทษคนอื่นหรอกค่ะ เพราะความผิดมันมาจากตัวคุณเอง ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ว่าตำแหน่งคือหน้าที่ไม่ใช่อำนาจ หน้าที่ของหัวหน้าก็คือการผลักดันลูกน้อง ไม่ใช่กดขี่แบบนี้ ฉันหวังว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ฉันจะไม่เห็นหน้าคุณอีกนะคะ
คุณแนนพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงคะ คุณแนนจะไล่ฉันออกงั้นเหรอคะ
ก็ตามที่คุณเข้าใจนั่นแหละค่ะ แต่ก่อนจะไป ช่วยไปเคลียร์กับฝ่ายบัญชี และคืนเงินที่โกงไปทั้งหมดด้วย ไม่อย่างนั้น ฉันจะดำเนินการตามกฎหมาย เชิญ พวกคุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันไม่ใช่ความผิดของคุณแนน พวกเราเองต่างหากที่เข้าใจคุณแนนผิดไป
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าใจคุณแนนผิด แล้วก็ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีไป ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณก็แค่เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง คุณไม่ได้ผิดอะไรเลยค่ะ ต่อไปถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ให้รีบมาแจ้งฉันเลยนะคะ ฉันจะจัดการในพวกคุณเองค่ะ ส่วนเรื่องเงินที่ถูกโกงไป ก็ไปติดต่อขอคืนที่ฝ่ายบัญชีได้เลยนะคะ
ขอบคุณคุณแนนมากเลยนะครับ ที่ใส่ใจและให้ความสำคัญคนงานอย่างพวกเรา
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว แต่ฉันอยากให้พวกคุณรู้ไว้นะคะ ว่าทุกคนในบริษัทมีความสำคัญเท่ากัน ไม่มีตำแหน่งไหนเล็ก หรือใหญ่เกินไป เพราะทุกบทบาทคือหัวใจของบริษัท ถ้าขาดใครไป บริษัทก็คงเดินต่อไปไม่ได้